อ้าวเนี่ยสวัสดีครับ นี่ วันก่อนเนาะดู ใน อีเมลมั้งนะมีวิธีกิน มังคุด ปกติกินยังไงฝานี้ใช่ไหม
กัดเลยพี่
ฝานี้ใช่ไหม
กัดเลยเหมือนฝรั่งครับ
กัดเหรอ กัดก็ฝาดดิไม่ใช่มั้ง นะ
เฮ้ยดูหลังมันด้วย ดูข้างหลังมันด้วยข้างหลัง
หนังอะไรเอ่ย
นี่ไง
อ๋อ อ๋อดูแล้วใช่ไหม
อันนี้เทคนิคการเลือก
ตูดตูด
อ๋อ นะ
ครับ
แต่ก่อนก็ใช้วิธีมีดฝานี้เนาะแล้วก็ปอกนะครับวิธี
อืม
บีบ
ใหม่
ผมใช้บีบครับ
ผมเห็นก็ หมดเลยหมดกัน
ผมใช้วิธีบีบอย่างนี้ครับ
หมดกัน
<laughs> มือเสียด้วย
นะครับ
อันนี้ถูกเหรอ
ไม่ใช่ก็ถูกของเขาแหละมันพอดีผิวมันอ่อน
อ่า อ่า
แต่ก่อนเนี้ย
วิธีของแสงเดือนเป็นไง
แต่ก่อนไม่ใช่แต่ก่อนมันก็จะผ่าอย่างนี้นะ
ครับ
เราก็ไม่รู้เปลืองมีด วิ่งไปหามีด
เปลืองมีด
อืมอืม
วันนั้นดูในนี้เขาให้กดนี้ครับ ผมก็ลองกดนะไม่รู้จริงป่ะ แล้วมันก็แตกแค่นี้มันก็บีบ
กดตรงตูดเลยใช่ไหม
นี่ กดตูดแต่เมื่อกี้ ทาง อะไร
ทางแซง
ทางแซงเขากด
กดด้านข้าง
เขาบีเลยแต่พอดีผิวมันอ่อน
ใช่ด้านข้าง
เนาะ
ไอ้ตัวนี้ขอดูตัวนี้หน่อย
แต่นี้อันนี้ไม่ใช่นะมีวิธีกดนะอ๋อนี่ใช่ไหมโอเค
ขอ ดูอีกตัวหนึ่ง
ลองกดที กดเงี้ยให้เขาให้กดยุบแล้วมันก็แตกเงี้ย แล้วก็บีออกนะครับ
เออ
แค่นี้เองไม่ต้องใช้มีด
เออ
เนาะ
แล้วของผมก็ไม่ใช้
ไม่ใช้เหมือนกัน
ครับทำไมอ่ะ
ถ้าตกลงจะกินไหมเนี่ย
ตรงอันนี้ผมกิน
<laughs> โอเค
เสียเนี่ยเสีย
โอเคอ่ะ stop แล้วกัน